ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์ภาณุพงษ์ไทยนะคะและดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะก็ยังเป็นผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะค่ะในเบรกที่หนึ่งนะคะเราได้พูดถึงเรื่องราวของ กิจกรรมสมาคมและการแจ้งตำแหน่งของดวงดาวนะคะแล้วก็โฆษณาดีๆของสถานีนะคะค่ะเบรกนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่นะคะเรื่องราวของชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนะคะค่ะชาวราศีพิจิกนะคะ เราจะทราบได้อย่างไรคะอาจารย์ว่าจะเป็นชาวราศีพิจิกคือเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
อ๋อสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าพฤศจิกาไอ้สิบหกพฤศจิกานะครับจนถึงสิบห้าธันวาเนี่ยเกิดในช่วงนี้คุณจะเป็นเป็นเป็นถือว่าคุณเป็นคนชาวราศีพิจิกนะครับกับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมันจะมีชาวราศีกับลัคนาราศีอย่างบางคนเนี่ยไม่ได้เกิดในช่วงชาวราศีแต่ว่าลัคนาราศีพิจิกก็ได้ลัคนานี่จะดูจากเวลาเกิดนะครับแต่ว่าถ้าชาวราศีเนี่ยจะดูจากวันเกิดอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก พฤศจิกา
สิบหกพฤศจิกาจนถึงสิบห้าธันวา
โดยประมาณนะคะดูดาวพระอาทิตย์
โดยประมาณครับ ใช่ครับ
เป็นหลักแต่ในแต่ละปีเนี่ยอาจจะมีคลาดเคลื่อน
ใช่ครับ ใช่ครับอาจจะมีมีบวกลบวันสองวันเนี่ยครับแล้วแต่แล้วแต่แต่ละปีจะไม่เท่ากัน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นลัคนาเนี่ยให้ความแม่นยำกว่าชาวราศีไหมคะอาจารย์
อืม ถ้าลัคนาเนี่ยจะแม่นยำกว่าครับเพราะว่าถ้าเราบอกว่าราศีชาวราศีเนี่ยที่เกิดตั้งแต่สิบหกพฤศจิกายนจนถึงสิบห้าธันวาเนี่ย ชาวราศีแบบนี้มันมีเยอะนะครับมันมีคนเยอะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนที่เกิดในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยชีวิตจะเหมือนกันแต่ตัวลัคนาเนี่ยจะเป็นตัวตัดเรื่องว่าคนนี้เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาเขาเป็นชาวราศีพิจิกแต่ลัคนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเกิดตอนช่วงเช้านะครับ แปด หกโมงไม่เกินแปดโมงเนี่ยคุณจะเป็นชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกแต่ลัคนาเนี่ยจะวิ่งทุกสองชั่วโมงวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยลัคนาจะบอกถึงถึงความละเอียดในชีวิตคนเนี่ยมากกว่ามากกว่าชาวครับตัวนี้
ค่ะ
ลัคนาจะเป็นตัวบอกได้ว่าคุณจะเป็นคุณจะจะมีชีวิตยังไงนะครับ สะดวกสบายหรือว่าลำบากต้องดิ้นรนเนี่ยตัวลัคนาจะเป็นตัวบอกด้วยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ทราบลัคนาแล้วก็ให้ดูที่ลัคนาราศีพิจิกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีลัคนาแล้วก็จะมีเรื่องราว
ใช่ครับ
สิบสองภพ สิบสองเรื่องในดวงชะตา
ใช่ครับ อ่าใช่
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกนะคะจุดโดดเด่นลักษณะนิสัยนะคะ จากสัญลักษณ์ราศีค่ะอาจารย์เป็นแมงป่องนะคะอาจารย์ให้ความหมายยังไงคะ
อ่า เอ่อสำหรับสำหรับตัวลัคนาที่ชาวราศีพิจิกแมงป่องแมงป่องเนี่ย อ่าเขาบอกว่าเอวคอดหน่อยนะครับแล้วก็ก้นงอนนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เอ่ออันเนี้ยต้องไปสังเกตดูนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ตรงตามนี้ทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตามตามที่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 เขาบอกต่อกันมาที่เรียนต่อกันมาคือถ้าราศีพิจิกเนี่ยจะเอวคอดหน่อยแล้วก็ก้นงอนหน่อยแบบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ภาพรวม
ใช่ครับเป็นภาพรวมเป็นภาพรวม
นะคะ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสัญลักษณ์ราศีมีผลต่อรูปร่าง
ครับผม
นะคะมีความคล้ายนะคะ ลองทำสถิติดูนะคะก็จะเห็นว่าคนราศีพิจิก
ใช่
ลัคนาราศีพิจิกก็จะมีก้น ก้นงอนเอวคอด
อันอันเนี้ยเราถือเราเราเรียกมันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นนรลักษณ์
อ่า เป็นนรลักษณ์
เป็นเป็นนรลักษณ์คนนั่นเองแต่ว่าอาจจะไม่เสมอไปนะครับว่าคนราศีพิจิกจะต้องเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแค่แค่ภาพรวมกว้างๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ภาพรวมกว้างๆนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยของ อ่า นอกจากรูปร่างแล้วค่ะ อาจารย์ นิสัยที่โดดเด่นค่ะ
ถ้าถ้านิสัยโดดเด่นที่ว่าราศีพิจิกเนี่ยเอ่อจะเป็นดาวดาวประจำราศีพิจิกนี่คือดาวอังคารนะครับทีนี้ดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมนะครับลมเนี่ยไม่มีคำว่าอยู่นิ่งหรอกเคลื่อนไหวตลอดเวลาทีนี้ดาวอังคารเนี่ยเราเราตีว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นลมพายุก็ได้ลมพายุปั๊บคนที่เป็นดาวอังคารคือลัคนาราศีพิจิกเนี่ยไม่อยู่นิ่งจะชอบทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาอยู่บ้านเฉยๆก็จับบ้านนะครับจะจับให้นั่งอยู่บ้านนิ่งๆเฉยๆเนี่ยสมมติว่าปีตัวดาวอังคารเนี่ยจับนั่งอยู่บ้านดูทีวีทั้งวันเนี่ยได้อย่างมากแค่แค่สองวันแล้วเขาก็จะมีเรื่องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะโดยทั่วๆไปของคนที่เป็นดาวอังคารเรียกว่าขยันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ขยันนะครับอยู่นิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นทายกล้าแข่งขยันให้ทายพระอังคาร
อืม ใช่ครับกล้าแข็งขยันอังคารเป็นดาวขยันอย่างเงี้ยเราก็ขยัน
อังคาร อ่า ค่ะครองสองราศีนะคะอ่า
อังคาร
ครองสำหรับคนเมษนะคะ เอ่อ ครองราศีเมษ สำหรับอังคารพิจิกนะคะ นิสัยส่วนลึกค่ะ อาจารย์เป็นยังไงคะ
เอ่ออังคารเมษกับอังคารพิจิกเนี่ยเป็นดาวอังคารเหมือนกันแต่ว่าด้วยด้วยความที่ราศีเมษเนี่ยกับราศีพิจิกเนี่ยมันคนละธาตุ
ค่ะ
ราศีเมษเนี่ยเป็นไฟ
ค่ะ
ราศีพิจิกเนี่ยเป็นน้ำเพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่าขยันความขยันเนี่ยอังคารเมษเนี่ยจะขยันกว่าแต่อังคารเมษเนี่ยมาเหมือนกับว่าเป็นคนที่พอพอลมอยู่ในไฟปั๊บเนี่ยอังคารอังคารเมษเนี่ยจะเหมือนกับว่าอ่าอะไรอ่ะเขาเรียกที่เขาเรียกว่าทำไปก่อนแล้วก็มาคิดทีหลังบางครั้งเนี่ยมันเกิดการผิดพลาดขึ้นคือทำโดยที่ว่าไม่ทันคิดแต่อังคารพิจิกเนี่ยยังยังนิ่งกว่าเพราะมันเป็นลมอยู่ในน้ำนะครับยังมียังไม่ไม่ไม่เร็วเท่าอังคารเมษอย่างเงี้ยครับยังยังมีการยั้งคิดมากกว่าอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นอังคารพิจิกนะคะ เป็นลักษณะน้ำนิ่งไหลลึก เพราะเป็นราศีธาตุน้ำ
อ่าอย่างนั้นก็ได้ครับใช่ใช่ครับ
นะคะ อยู่ในสถิระราศีนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเป็นภพนะคะ เป็นภพอะไรคะอาจารย์ เป็นภพมรณะ
เอ่อถ้าถ้าพูดถึงเป็นดวงเมืองเนี่ย
ค่ะ
อ่าพิจิกจะเป็นเป็นเรือนมรณะเป็นภพมรณะเนี่ยครับมันเป็นภพมรณะปั๊บเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่ามรมรณะเนี่ยเราไม่ได้ตีในเรื่องของการเจ็บป่วยอย่างเดียวมรณะนี่หมายถึงการต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะครับคือการเดินทางอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันออกได้สองเรื่องว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยก็ได้มีเรื่องต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เจอมาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางซะมากกว่า
การเดินทางแล้วก็เป็นบุคคลที่มีโลกส่วนตัวสูง
ครับผม ใช่ครับผม
นะคะมีเขาเรียกว่ามีโลกเป็นของตัว คือไม่ยุ่งไม่ชอบยุ่งกับใคร
ใช่ ไม่ชอบยุ่งกับใครเนี่ยครับผม
อ่านะคะ อันนี้เป็นจุดเด่นของคนลัคนาราศีพิจิก
อ่า
ก็ยังมีความโดดเด่นอีกหลายหลายเรื่องนะคะแต่ตอนนี้ค่ะ
อ่า
ดาวพระอังคารมีปัญหาค่ะอาจารย์
อ่า
ค่ะ ตอนขณะนี้นะคะ ดาวพระอังคารของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ โคจรอยู่ที่ราศีมิถุนภพมรณะ
อ่า
นะคะ เรียกว่าโคจรไม่ปกติมนอยู่
ใช่
ตนุไปมรณะเป็นยังไงคะอาจารย์
ถ้าตนุมรณะเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยไปอยู่ที่ภพมรณะเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยที่เวลาผมเจอปั๊บผมจะบอกเลยว่าคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพไม่มากนะครับอาจจะเกิดการเจ็บป่วยก็ได้เนี่ยครับการเจ็บป่วยแต่ว่าพอดีว่าอย่างที่ผมบอกว่าภพมรณะเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต้องมีเรื่องมีเรื่องเดินทางบ่อยก็ได้นะครับแต่ว่าคำว่ามรณะเนี่ยมันคือ คนราศีพิจิกช่วงนี้อาจจะต้องมีหน้าที่ไปแก้ไขอะไรบางอย่างให้กับให้กับคนทั่วๆไปหรือว่าเพื่อนฝูงเขาก็ได้ครับนี่มันอยู่ที่ว่ามันมันมันออกได้สามเรื่องครับแต่ว่าผมจะเน้นในเรื่องของการเจ็บป่วยให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยให้มากๆครับเนี่ย
นะคะ อันนี้ก็เป็นตนุมรณะและยังโคจรไม่ปกติ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แสดงผลไปถึงร่างกายของเขานั้น
ด้วยครับอ่า
นะคะ อาจจะช้า อาจจะไม่ค่อยมีแรง
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างอังคารที่ผมบอกว่าอังคารเป็นดาวธาตุลมและเคลื่อนไหวได้เร็วที่พออังคารเดินผิดปกติปั๊บเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เจ็บป่วยแล้วก็แทนที่ว่าแทนที่เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วว่องไวเนี่ย ช้าลงเนี่ยครับเพราะว่าการเดินผิดปกติของดาวอังคารด้วยนะครับผม
ค่ะตอนนี้เรียกว่าเดิน เดินหน้าแล้วนะคะ แต่เดินช้าลงนะคะ
เนี่ย
และจะยกย้ายเข้าที่ราศีกรกฎนะคะ
ครับผม
น่าจะดีขึ้นค่ะอาจารย์ในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ แต่มาตรฐานนั้นเป็นนิจและได้เขาเรียกได้ เอ่อ กีตะเกณฑ์
อ่า
นะคะ กีตะอุดมเกณฑ์
อ่า
นะคะ เป็นยังไงคะอาจารย์หลังวันที่หนึ่งไป คนพิจิกจะดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยอ่า พอเป็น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 อุดมเกณฑ์แล้วเนี่ยผมถือว่าดาวที่เป็นองค์เกณฑ์หรือเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยดีนะครับ พอเป็นอุดมเกณฑ์หรือเป็นองค์เกณฑ์เนี่ยความเป็นป่าเนี่ยมันก็จะมันก็จะ drop ลงแต่ยังไงเนี่ยประก็คือประนะครับประก็คือประเนี่ยแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะไม่ส่งผลแรงไม่ส่งผลมากแค่นั้นเอง
ค่ะ เป็น เป็น เป็นนิดนะคะ
เออเป็นอ่าใช่ครับเป็นนิดขอโทษทีพูดผิด
เป็นนิด ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะอาจารย์ ค่ะ
พอเป็นนิดปั๊บเนี่ย อ่า การที่บางบางคนเนี่ยอย่างดาวอังคารขยันเนี่ยพอเป็นนิดปั๊บเนี่ยความขยันอาจจะลดลดลงก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยในในที่ที่ผมสังเกตมาดาวที่เป็นนิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะมีอะไรบางอย่างพิเศษอยู่ในตัวเขานะครับดาวที่เป็นนิดเนี่ยในระบบเรือนธาตุเราจะบอกว่าดาวที่เป็นนิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเป็นจะเป็นดาวที่มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวอะไรบางอย่างแต่ด้วยความที่เขาเป็นนิจปั๊บเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแสดงอะไรออกมาเท่านั้นเองอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นคนพิจิกนะคะจะค่อยๆดีขึ้นนะคะในวันที่หนึ่งเมษายนและเดินหน้าและดาวอังคารเนี่ยจะเดินหน้านะคะเรียกว่าเป็นปกติไม่เดินช้าแล้ว
อ่าไม่ช้า
ในวันที่แปดพฤษภาคมนะคะหกแปดก็เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเมษาถึงแปดพฤษภาก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนหน่อยๆ
ครับผม
นะคะและจะไปมีกำลังในราศีสิงห์นะคะในวันที่หกมิถุนายนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าคนพิจิกให้ใจอกใจเย็นนะคะตนุมรณะจะแก้ไขยังไงดีคะอาจารย์ในช่วงนี้ในเรื่องสุขภาพ
ตนุตนุมรณะเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูแลสุขภาพมากๆนะครับถ้า
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยอย่าขาดการหาหมอหรือบางคนเนี่ยไม่แน่ใจเนี่ยให้ไปตรวจร่างกายเลยนะครับให้ไปตรวจแล้วก็ทานอาหารที่ที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเงี้ยครับทานมากๆอ่าอย่าทานอะไรซึ่งมันไม่
ค่ะ
อ่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยมีประโยชน์อย่างเงี้ยครับจะมากกว่าเนี่ยครับ
ค่ะ ก็อาจจะส่งผลให้เป็นมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับผม
นะคะ
มันอาจจะส่งผลให้เป็นมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกนะคะก็ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็เรามาดูดาวที่ช่วยนะคะเรียกว่าเป็นตัวช่วยของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะเรียกว่าเป็นดาวใหญ่นะคะดาวพฤหัสบดีค่ะอาจารย์
ครับผม
นะคะทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีนะคะ ขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีนะโคจรอยู่ภายใต้นะคะราศีที่เจ็ดนะคะก็คือภพปัตตนินั่นเองนะคะมาจากสองเจ้าเรือนค่ะก็คือเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปุตตะนะคะไปเล็งลัคนา
ครับผม
นะคะดีไหมคะอาจารย์ที่ผ่านมาคนลัคนาราศีพิจิก
เอ่อ จริงๆเนี่ยดีนะครับเพราะว่าพฤหัสที่อยู่ราศีพฤษภเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยมันได้ตำแหน่งจุลจักรนะครับแล้วก็ดาวที่เป็นจุลดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินและอยู่ในราศีธาตุดินเนี่ยถือว่าดีนะครับถือว่าดีแล้วก็พอพฤหัสเล็งลักษณ์ปั๊บเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นโกมุตเกณฑ์นะครับแต่ว่าถือว่าพฤหัสคุ้มครองนะครับสำหรับคนที่ลัคนาราศีพิจิกดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงครูบาอาจารย์หมายถึงปู่ฤาษีก็ได้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ถ้าถือว่าตอนนี้คนที่ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ดียังไงก็ตามแต่อย่างน้อยเนี่ยก็มีดาวพฤหัสเนี่ยคุ้มครองเราอยู่เรื่องที่เราจะโดนเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านก็คุ้มครองทำให้เรื่องที่จะโดนทันที่เรื่องเรื่องที่มันแรงเนี่ยก็เบาลงแต่ยังไงก็โดนนะครับเพราะมันเป็นตามวาระตอนนี้เพียงแต่ว่ามันมันมันทุเลาลงหรือมันเบาลงอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าดาวพฤหัสคุ้มครองดวงชะตา
ใช่ครับถือว่าดาวพฤหัสคุ้มครองดวงชะตาอยู่
นะคะ ค่ะภพที่เจ็ดเขาเรียกว่าภพปัตตนิคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานช่วงนี้เป็นยังไงคะ
ครับผม ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าถือว่าถ้าดาวพฤหัสเนี่ยตัวนี้มาจากในเรือนของปุตตะด้วยและเมื่อมาจากเรือนกระดุมพระด้วยก็หมายความว่าตัว อ่าลัคนาราศีพิจิกคนแล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆอะครับแล้วก็พอลูกค้าใหม่ๆปั๊บมันก็มีการเงินใหม่ๆที่เข้ามาด้วยแล้วการเงินเนี่ยผมจีผมมองว่าเป็นการเงินที่ค่อนข้างจะดีและค่อนข้างจะมั่นคงนะครับเพราะว่าดาวการเงินเป็นดาวธาตุดินและอยู่ในราศีธาตุดินและอยู่ในเรือนของของลูกค้าหรือหรือในอยู่ในเรือนของคู่ครองก็ได้ครับถือว่าดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าส่งผลดีนะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องสุขภาพอาจจะโหลดหน่อย
ถ้า
แต่ในเรื่องการเงินลูกค้า
อ่าใช่ครับ ดีครับ
ดีบุตรหลานบริวารให้คุณ
ใช่ครับผม
นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวดาวพฤหัสค่ะอาจารย์กำลังจะย้ายราศีแล้วนะคะ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
ครับ
ซึ่งโคจรเข้าที่ภพมรณะ
เออเนี่ยครับอันเนี้ย
นะคะ ควรจะทำตัวอย่างไรและเกิดผลไม่ดีหรือผลดีอย่างไรคะ
เอ่อดาวพอดาวพฤหัสเนี่ยยกเข้าราศีเมถุนนะครับเป็นเป็นเรือนเป็นภพมรณะปั๊บเนี่ยพอเป็นภพมรณะปั๊บเนี่ยอย่างเบาที่สุดเนี่ยถ้าเราบอกว่าพฤหัสคือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือครูบาอาจารย์ก็ได้พอพฤหัสผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าเรือนมรณะปั๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่ที่เราเคยไปขอความช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ช่วยก็ได้นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่เข้าเรือนมรณะอย่างเงี้ยครับหรือบางทีเนี่ย
ค่ะ
ดาวพฤหัสเนี่ยมันหมายถึงการการตัดสินใจเราด้วยเราต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจในบางอย่างอาจจะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ที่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 เห็นนะครับต้องระวังตรงนี้หรือเรื่องการเจ็บป่วยก็ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าการเจ็บป่วยพอพฤหัสเนี่ยหมายถึงครูบาอาจารย์หมายถึงพฤหัสเนี่ยบางทีหมายถึงหมอถ้าพฤหัสเข้าที่ราศีเมถุนเรือนมรณะปั๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปหาหมอหมออาจจะวินิจฉัยโรคเราผิดก็ได้หรือว่าเราไปหาหมอผิดบางทีแบบเป็นเรื่องด่วนนะครับบางทีเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเกิดการเจ็บป่วยอ่ะต้องรีบไปหาหมอก่อนเราก็ไปหาหมอตามตามพื้นที่นั้นเนี่ยแต่ปรากฏว่าไปหามาไปเจอหมอที่ไม่เก่งในสิ่งที่เราเป็นนี้ก็ได้ครับอาจจะรักษาแล้วในสิ่งที่แบบไม่ตรงกับโรคเราก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังพฤหัสเป็นแปดนะจันทร์กับชีวาเป็นแปด
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ต้องระวังมากๆเลย
นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะใน
ใช่
ในเรื่องการเงินค่ะอาจารย์
ใช่ถ้าเรื่อง
กระดุมพระไปมรณะ
ถ้าใช่ถ้ามาจากกลุ่มพระมามรณะปั๊บเนี่ยระวังเรื่องการเงินมากๆนะครับระวังให้การเงินเพราะว่าการเงินจะเกิดจะเกิดการเสียหายแต่นี่การเกิดงานการเงินเกิดการเสียหายเนี่ยมาได้จากหลายๆเรื่องนะครับมาจากเรื่องการเจ็บป่วยก็ได้มาจากเรื่องอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องระวังให้มากๆนะครับ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นนะคะ คนลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินบุตรหลาน
นะ ใช่ครับ
การลงทุน
การเงิน บุตรหลานแล้วก็สุขภาพด้วยนะครับเรื่อง
ค่ะมาตรฐานตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ
ได้มาตรฐานอะไรคะอาจารย์ ปรเกษตรกับ
เออ เอ่อพระเกษตรเนี่ย
อุจาวิราช
อ่า
ค่ะ
อุจจาวิราชเนี่ยมันผมว่าถ้าถ้าตัวตัวอุจจาวิราชเนี่ย
ก็ถือว่าดีนะคะ
ถือว่าดีครับถือว่าขยันเพราะว่าอุจจาวิราชเนี่ยเตรียมตัวเตรียมตัวจะขึ้นเป็นอุจเนี่ยดาวที่เป็นอุจจาวิราชเนี่ยจะขยันทุกดวงนะครับจะจะมีความขยันเพียงแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะอ่านอ่ามองดาวพฤหัสในจุดไหนถ้าเป็นเรื่องการเงินนะครับถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ยการเงินมรณะปั๊บเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นน่ะการเงินไม่ค่อยดีและทำให้เขาเนี่ยขยันหาเงินมากขึ้นก็ได้อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะอ่ะมีสองด้านนะคะ
ใช่ครับมีสองด้าน
ค่ะฉะนั้นการแก้เคล็ดในช่วงดาวพฤหัสมรณะกับคนลัคนาราศีพิจิกค่ะอาจารย์
ถ้าถ้าเป็นเรื่องการแก้เคล็ดเนี่ยผมจะแนะนำให้ไปไหว้พระครับไหว้พระทำบุญนะ พระที่จะแนะนำให้ทำให้ไปไหว้มากๆคือพระปางสมาธิเพราะว่าเป็นพระประจำวันพฤหัสด้วยนะครับพระปางสมาธิเนี่ยมีหลายๆวัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผมเนี่ยแนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะครับให้อาราธนาศีลห้าให้ได้ทุกวันแล้วก็สวดอิติปิโสเพราะอิติปิโสเนี่ยถือว่าเป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์มากและนอกจากนั้นเนี่ยอยากจะสวดบทไหนสวดได้เต็มที่เลยครับแต่ผมแนะนำว่าให้ไปไปไหว้พระ
ค่ะ
ปางสมาธิแล้วก็ อาราธนาศีลให้ได้พยายามทำให้ได้ทุกวันนะครับเพราะว่าเวลาเราเกิดเราเรามีปัญหาแล้วปั๊บเนี่ยมีเรื่องมาปั๊บเนี่ยถ้าเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเราอย่างเงี้ยครับจะคุ้มครองเราทำให้เรื่องที่เราจะโดนเนี่ยแทนที่จะหนักก็เบาลงหรือเรื่องที่เบาๆมันก็จะหายไปอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดที่ดีที่ไม่ต้องไปให้ใครช่วยทำ เราทำเองได้นะคะ
ใช่ครับ
อ่า รวมไปถึงนะคะ ขอเสริมอีกสักนิดนึงนะในเรื่องการปล่อย
ครับ
เอ่อ ร่วมช่วยเหลือสัตว์ป่วยโรงพยาบาล
อ๋อดีครับอันนั้นอันนั้นก็ดีครับเออ
นะคะ โลงศพ
ใช่ครับ
นะคะ
อ่าอะไรอะทำบุญ เกี่ยวกับสร้างวัด
อ่า
บางบางที่ก็จะมีสร้างโบสถ์สร้างวัดใหม่หรือว่าโรงพยาบาล
ค่ะ
ปล่อยสัตว์ก็ได้ครับพวกนี้ดีหมดนะครับเออมันอยู่ที่ทำเลยครับทำดีหมดอย่างอย่างเช่นอย่างโรงพยาบาลเนี่ยตอนเนี้ยเขาจะมี
ดีหมดนะคะ ไฟไหม้อยู่อ่า
มีไฟไหม้โรงพยาบาลรามาอยู่ไปทำตรงนั้นก็ได้ครับอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ ค่ะอ่า อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่ทำเองได้นะคะ
ใช่ครับผม
ก็ขอให้คนลัคนาราศีพิจิกสบายใจได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปีนี้ดาวพฤหัสนะคะ จะโคจรนะคะ อยู่ถึงสามราศีนะคะ
ใช่
ตอนนี้นี่อยู่ที่ราศีพฤษภและขณะ เอ่อ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะโคจรเข้าที่ราศีมิถุน
สีไม่ถึง
นะคะ และเดี๋ยวในช่วง สอง ตุลาคมนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจร
เข้า ราศีกรกฎ
เข้าที่ราศีกรกฎนะคะ
อ่า
เป็นภพสุภะ แต่จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันเบรกหน้า เบรกนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ